มีบาทเงินใส่เงินบ่
ถวายพระไตรครับ
ที่ขอทาง
20
ได้ เดี๋ยวว่าตามอาจารย์นะ สุทินนัง วะตะเมธานัง อาสวักขยาวหัง โหตุ ขอผลแห่งทาน ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัด อาสวะกิเลส ออกไปจากใจ ของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วก็วางไว้ คืออาจารย์อะจัดบวชไปตลอดปี ใครเขาจะบวชอะไรพระอาจารย์ก็จัด ก็เลยใช้พระไตรเยอะ พระไตรเราก็ได้ มีพระที่ท่านมอบมาให้ ไม่ได้มาฟรีหรอก ก็ได้ราคาพิเศษจากวัดปากน้ำ ก็เลยใช้สีนี้ประจำ โยมก็จะได้บุญ นึกไปถึงบุญทุกครั้งที่เราได้ทำบุญ สำเร็จ สำเร็จ ไป ตั้ง
สอง
ให้
สอง
นี่เป็น
สอง
เรียกว่าเครื่องมือวิปัสสนา
สอง
แนวใหม่ เพราะวิชาเนี้ยพระอาจารย์จะ เริ่มเผยแผ่มา ปีนี้เป็นปีที่ 6 ตั้งแต่ 2560 โดยที่มีความตั้งใจว่าทำยังไง พุทธศาสนาจึงจะไปอยู่ในชีวิตประจำวันคนได้ แบบง่ายๆ แล้วก็ได้ ปรับปรุงทดลองทำอย่างเงี้ยมา จนเราได้เนี่ยเป็นชื่อดวงบารมีนี่เป็นชื่อดวงบารมี พอเราภาวนานึกถึงเนี่ยพลังบารมีจะเกิดขึ้นกับเรา พอพลังบารมีพลังบุญเกิดขึ้นกับเรา
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ชีวิตประจำวัน ที่มีวิกฤตอยู่เสมอ จะผ่านได้ง่ายๆแล้วก็จะ
ผู้รู้ผู้ตื่น
มีสิ่งเกิดขึ้นกับเราเป็นอัศจรรย์
ผู้เบิกบานด้วยธรรม
โดยที่เราคิดไม่ถึง
กราบนมัสการ
พระอาจารย์ก็เลย เอาเนี้ยมาเผยแผ่และให้ทุกคน
ท่านเจ้าคุณ พระสิริเทพศรีรวิสุทธิ์พระอาจารย์ดร.
ทำได้ทุกคน แต่ละคนก็จะ
มาร์คส่องโลก
ไม่เหมือนกัน ให้โยมได้ทดลองนะทดลองภาวนา
ผู้ ได้ ให้วิชาบารมีลิขิต
ข้างหลังเนี่ยเป็นวิธี
แก่คณะศิษยานุศิษย์ไปทั่วโลก
โยมจะ
และพระคุณเจ้าทุกรูป
เอาไปแจกคนไหม ได้แล้วนะ
คณะแม่ชีทุกทุกท่าน
เนี่ยทดลองภาวนา
คณะศรัทธา
แล้วก็ไม่ต้องรอนานนะ
ญาติโยมกัลยาณมิตรผู้ใจบุญใจกุศล
เริ่มทำมันก็อัศจรรย์ บางท่าน เจ็บปวดขามาเป็น 10-20 ปี
ค่ะ ก็ ผู้ที่มาที่วัดแล้วก็ถ้าอยากบูชาผ้าไตร
พอภาวนาเอาหายเฉย กี่สามครั้งสี่ครั้งหาย
ขอกราบเรียนเชิญ
ก็เพราะว่ามันมีแบบคู่กรรมอะ
ทางด้านขวามือที่เราเข้ามานะเจ้าขาร่มไม
ที่เราเคยทำเอาไว้ในอดีตชาติ บางครั้งกรรม้ที่เราปวด ที่เราแก้โดยวิธีปกติไม่ได้
ที่คณะ เจ้าหน้าที่คณะทีมแม่ช
ต้องใช้พลังวิปัสสนานี่แหละแก้
ี
แล้วก็ผ่านได้
นั่งอยู่นะเจ้าขาหรือท่านจะใส่บาตร
ก็ ให้ได้บุญได้บารมี
108 ค่ะพระ หรือจะใส่บาตรพระประจำวันเกิด
นะพระอาจารย์และทีมงานจะ ให้โยมสุขกายสบายใจ
หรือจะบูชา
จะทำอะไรก็ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์
บริจาค อิฐหินปูนทราย
ทุกเรื่องราว
พาบารมี
หลังคากระเบื้องและก็เหล็กนะเจ้าค่ะ
น้องเฟย
หรือจะสร้างห้องน้ำได้ทั้งนั้น
มาร์คสองลูก
มาสองโลก
เนื่องจากวัดโนนสูงของเรากำลัง
ขอให้ลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นลูกศิษย์ลูกหา
สร้างแล้วก็บูรณะ
ไปไหนมาไหนให้ อยู่รอดปลอด
แล้วก็สร้าง
ให้สุขภาพแข็งแรงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หลวงพ่อ พระพุทธเพชรหลวงพ่อสำเร็จ
ให้ได้งานเยอะๆ พึ่งพาบารมีปู่เด้อ
ได้
สาธุ
พระอาจารย์จะให้ของอย่างหนึ่งนะ
เพชรโอฬาร <laughs> หลวงพ่อสำเร็จ
แต่โยม จะรับหรือเปล่า
อยู่ที่ วัดโนนสูงแห่งนี้ก็เมื่อวานนี้ก็พ่อพราหมณ์
มันจะมีของ ที่พระอาจารย์ทำวิชามา จะใส่วิชาของอาจารย์เวลาตีมันจะมีชื่อเสียงว่า
ก็ได้ อัญเชิญ เทพเทวดาตั้งแต่
ครั้งแรกที่คนเขารับไป
พระพรหม
โดยบังเอิญ
ตั้งแต่
พระอาจารย์เนี่ยให้เขาไปซ่อม
พระพิฆเนศ
จักร พระอาจารย์วาดจักรอยู่ในแผ่นสแตนเลส
ค่ะแล้วก็ ได้อาราธนาเทวดา
ทีนี้เขาก็นึกว่า ลูกน้องเขานึกว่า
ทั้งชั้นจาตูม
ลูกศิษย์พระอาจารย์เนี่ย เอากลับบ้านไปให้ติดในบ้านไงี
พระแม่ธรณ พระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพ
ลูกน้องเขาก็ไปติดทั่วบ้านเลย ที่จั่วบ้านอ่ะ
เจ้าค่ะ
ก็ปรากฏว่า
แล้วก็
ชื่อเสียงก็มาเงินทองก็มาจากพ่อค้าที่ตลาดนัด
พระโพธิสัตว์ ตั้งแต่
ก็เป็นด็อกเตอร์เลยนะ
อดีตจนถึงปัจจุบันเจ้าค่ะ
ภายในเวลาครึ่งปี แล้วก็เงินทองเขาก็ทำอาชีพเป็นหมอทุเรียน
เนื่องจากพระพิฆเนศ ท่านก็มารับอาหารทิพย์
ก็มีคนจ้างจ้างจ้างให้เขาทำจนมีเงินโอ้โหหลายล้านเลย
เพื่อจะมากราบ ท่านเจ้าคุณมาร์คส่องโลกมามอบ
ถ้าโยมจะรับปาก
กายถวา
พระอาจารย์จะให้
อันนี้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
ยเป็นตัวเป็นลูกศิษย์
ของเราก็ไปเรื่อยๆสาวน้อยก็ไปเรื่อยๆ
มารับอาหารทิพย์
อ่า
ชื่อเสียงก็
ค่ะจากพระอาจารย์มาร์ค
มา
ท่านเจ้าคุณค่ะ
เรื่อยๆไม่เป็นไร
ก็ท่านก็ได้มี
ก็ภาวนาไป
เชิญเทพเทวา
ภาวนาเนี่ยดีได้กับตัวเรา
ลงมาหลายหลายพระองค์
ภาวนากับพระอาจารย์นี่แหละ
ก็พระแม่ธรณีก็เคย
ให้ลูกให้หลาน มีบุญบารมี
เป็นสักขีพยาน
ไปเรื่อยๆได้เห็นอาจารย์ไปเรื่อยๆไม่เป็นไร
ให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องจากสถานที่แห่งนี้
ลูกหลานก็จะลูกหลานกราบลา
ก็มีเทวดาแปดทิศ
เดินทางไป
รักษาอยู่เจ้าค่ะ
โคราช วันนี้เดินทาง
ก็พ่อพราหมณ์หรืออาจารย์ต้น
เดินทางโคราช ก็ให้
ท่านก็ได้
แหวกทางสำเร็จทุกลมหายใจปลอดภัยทุกเส้นทางทุกท่านเทิน
อัญเชิญอยู่เป็นชั่วโมงกว่าๆเจ้าค่ะ ก็
ภาวนานะภาวนา
ตั้งแต่บทกระทู้เจ็ดแบบ บทฝนแสนหา บท เชิญพระนารายณ์เกลื่อนสมุทร เนื่องจากกระทู้เจ็ดแบบประจำอยู่ทิศบูรพาก็คือทิศตะวันออกก็คือพระจันทร์ เจ้าค่ะ อิรจากตะรสาติหังจโตโรทินัง บทนี้คือผลแสนหาประจำอยู่ทิศอาคเนย์ ก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ค่ะก็ เป็นคาถาประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคาร ก็ ท่านก็ได้สวด
ไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงโด่งดัง
ถ้าท่านไหน